สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมบ้านพร้อมที่ดินนะคะ บ้านหลังนี้นะคะมีต้นไม้ใหญ่ด้วยนะคะ ร่มรื่นค่ะ ราคา 1,450,000 บาท ราคานี้ Fee ค่าโอน และมีบริการจัดหาสินเชื่อให้ด้วยนะคะ พื้นที่ 65 ตารางวาค่ะ พร้อมกับบ้านเดี่ยวหนึ่งหลังนะคะ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว โรงจอดรถใหญ่ๆนะคะ สามารถจอดได้หลายคันเลยค่ะ มิเตอร์ไฟฟ้า 15 แอมป์ มิเตอร์น้ำประปานะคะ ไม่มีค่าส่วนกลางค่ะ รั้วรอบขอบชิดนะคะ มีบริเวณหน้าบ้านนะคะ สามารถที่จะจัดสวนกันได้สบายๆนะคะ ตอนนี้ก็มีต้นไม้น้อยใหญ่บ้างบางส่วนแล้วนะคะ ร่มรื่นค่ะ อากาศดีนะคะ มีเพื่อนบ้านด้านหน้าติดทางสาธารณประโยชน์ค่ะ อยู่ในหมู่บ้านพงพัฒน์หมู่ที่ 10 ตำบลเหมืองง่า อำเภอเมือง จังหวัดลำพูนนะคะ ถนนเส้นหลังวัดศรีสองเมืองค่ะ พิกัดของบ้านนะคะ อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ ลองคลิกเข้าไปรับชมกันก่อนได้นะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ 1,450,000 บาทนะคะ สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือดูบ้านได้นะคะ นัดชมพื้นที่จริง ติดต่อผู้ขายได้โดยตรงตามเบอร์โทรและ ID Line ใต้คลิปนี้เลยค่ะ JK โนเพียงมาแนะนำเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขายนะคะสำหรับในวันนี้ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ